ว่าถ้าเกิดมีงานสองงานงานหนึ่งเป็นงานบุญใช่ไหมกับอีกงานหนึ่งเป็นงานได้ตังค์
<chuckles>
อืม
ได้ตังค์ดิไปงานได้ตังค์
ใช่ไหมอ่ะแต่พี่ถ้าเกิดพี่จอน
ไม่อ่ะใช่ถ้าถ้า คือด้วยความอาชีพเราเราไปเล่นเราได้ตังค์
ครับ
แต่ถ้ามันมีทางเลือกระหว่างถ้าวันเดียวกันนะมีงานบุญกับงานเสียได้ตังค์เนี่ย
ครับ
เลือกที่จะไปงานบุญ
อ้าว
คือคือหลายๆครั้งที่ตัดสินใจอะนะ
เพราะเพราะอะไรครับเออ
บางครั้งเรารู้สึกว่าโอกาสทำงานมีมากกว่าโอกาสได้ทำบุญ
อื
อืม
กำจัดความตระหนี่
ม
กำจัดความตระหนี่ด้วย
อืม
ซึ่งเป็นสิ่งที่
อืม
มันมันมันติดอยู่ในใจเรา
มันติดอยู่ในใจ
เรารู้ว่าเราไปเล่นเราได้ตังค์แต่ถ้าเราไปเล่นเราไม่ได้ตังค์ เราอยู่ได้ไหมกับสภาพที่มันแบบเราต้องการแต่เราไม่ต้องการ
อืม ครับ
งงไหมครับ
เหมือนเหมือนละเหมือนละความ
<laughs>
เหมือน
เข้าใจ
ตระหนี่ออกจากจิต
กำจัดความตระหนี่แหละครับ
อืม
อะไรเนี้ยมากกว่า
แล้วแล้วแล้วไอ้ ผลึกความคิดแบบนี้มันมันมันก่อตัวมาจากอะไรอะครับ
มันพยายามจะเป็นเอางี้ค่ะตอนช่วงที่เราลำบากเนาะ
ครับ
เราก็จะบอกว่าเวลาเราไม่มีอ่ะเราคือไม่ให้
อืม
ไม่มีคือไม่ให้
ก็ฉัน
อืม
ไม่
ไม่มีฉันจะให้ได้ไง
อ่า
ใช่
อ่า
ไม่มียิ่งงกหรือไม่มีก็ยิ่งโลภมันบางทีมันมันเกิดขึ้น
ครับ
อ่าโอเค
พร้อมกันนะคะ
อืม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 
ยิ่งไม่มีก็รู้สึกแสวงหาแล้วก็ขวนขวายแล้วพอได้ฉันก็จะไม่ให้ใคร
อืมหวงหวงกั้นเนาะ
ไม่แบ่งใคร อะไรแบบเนี้ย เราเคยมีความรู้สึกแบบนั้นในช่วงแรกๆถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่โอเคเลยอะ
รู้สึกรังเกียจตัวเอง
อืม
เออรู้สึกมันไม่โอเค
รังเกียจความคิดแบบเนี้ย
อืม
เออทำไมทำไมต้องเป็นทำไมไม่มียิ่งไม่มีแล้วยิ่งกลายเป็นคนเห็นแก่ตัว
อ่า
อืม
มันจะมีกุศโลบายไหนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเป็นคนที่สลาย อ่าความเป็นอุปทานในในแบบเนี้ยออกไปได้บ้างไหม
ครับ
แวบแรก ไม่มี ให้
อืม
อืม
อะไรก็ได้แต่เป็นการใช้แรงก็ได้
ซึ่งขัด ขัดแย้งกับความรู้สึก
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมมากเลยนะเพราะว่า
<laughs>
เฮ้ยไม่มีจะกิน วันพรุ่งนี้หรือวันต่อๆไปเราเก็บเงินไว้ก่อนดีไหม
อืม
แต่นี่เขาบอกว่าเออ เฮ้ยมันต้องสละออกไปต้องยอมที่สละเพราะเชื่อเสมอว่า เดี๋ยวไปหาเอาข้างหน้าได้
ไม่มันก็ไม่ได้ถึงกระตึงขนาดที่ว่าเราจะ
อืม
เออ
สูญเสียอะไรในชีวิตนะคะ
ครับ
อืม
ใช่เราเราคือเราวัดดูแล้วว่ามันไม่ได้ไม่ทำไม่ได้ทำให้เราย่ำแย่
อ่า
ไม่ได้เบียดเบียนตัว
แต่
ใช่ใช่
เอง
แต่ว่าในในมุมนึงในชีวิตของจอเนี่ยเขาจะรู้สึกว่า เขาจะเป็น
เฮ้ย
ไม่ได
มันจะดีเหรอไม่ปลอดภัยนะในอนาคตอะไรเงี้ย
้ ไม่ได้ใช่เก็บให้ได้มาก
อ่า
อืม
ที่สุด
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเราก็มองดูแล้วมันก็ไม่ได้แย่เราไม่ได้ล่มสลายมันแค่จำนวนหนึ่งเองอะ
อืม อืมอืม
เราปล่อยมันออกไปบ้างดีกว่าเรารู้สึกเราได้ทำอะไรที่มันไม่ได้คิดถึงแต่เอาแต่ได้อย่างเดียวแม้ว่าเราจะยังไม่ได้เจริญรุ่งเรืองมากแม้ว่าเราจะยังไม่ได้ร่ำรวยมากแต่เราก็หาอะไรที่มันเป็นกุศโลบายเอาไว้ขูดเกลา
อืม
อย่างงานงานงานการกุศลเนาะก็เลยก็เลยก็เลยเป็นคำตอบที่ทำให้เราทำได้
ด้านด้านด้านลบ อืม ก็เลยเกิดขึ้นที่ทำให้เราแบบว่าไปเล่นอยู่เรื่อยๆในช่วงหนึ่งอะนะคะ
อืม
อ่าเราอ่าเราควรเอาเวลาเสาร์อาทิตย์ในเดือนนั้นไปรับงานก็ได้เพราะว่าเสาร์อาทิตย์
ครับ
มันคือ
เป็นเวลา
ในเดือนนั้นน่ะ
วันทำงานเรา
หางาน
อ่า
มันคือวันทำงานเราแต่เราก็เคลียร์ตัวเองไปทำอะไรในแบบที่ปกติทำแล้วมันต้องได้เงินแต่เนี้ยมันไม่ได้เงินแต่มัน
อืมใช่
happy
แต่ว่าจริงข้อดีอย่างหนึ่งที่เห็นคือรู้สึกว่าไม่ได้แบบ
อืม
ทะเลาะฆ่ากันตายว่าแบบ
อ่า
เออใช่ใช่
เห็นไม่เห็นด้วยเลย
เออแรกๆก็มีทะเลาะกันครับแต่ว่าสุดท้ายคือผมผมยอมดีกว่าปลอดภัยเยอะรู้สึกว่าเราเราเราอยากอยู่ด้วยกันเนี่ยมีความสุขพยายาม
เถียงกัน
อืม
เรา
อืม
ทะเลาะกันให้น้อย
ครับ
มันทะเลาะเยอะมันก็เคยมาแล้วเรารู้สึกว่า สุดท้ายเราก็มากอดกัน
อื
เหมือนเดิมแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วเมื่อ
ม
ชีวิตมันก็ต้องไปต่ออะไรเงี้ย
กี้เรา เมื่อกี้เราทำอะไรกันวะ
ครับ อืมอืม
เออ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยตอนหลังก็โอเคยอมดีกว่า แล้วก็
อืม
พอ ผ่านผ่านอารมณ์ไปแล้วค่อยมาคุยอีกทีนึงว่าเออเรารู้สึกแบบนี้นะ
เขาก็เริ่มค่อยๆเห็นด้วย
เปิดใจ
ใช่ใช่
ใช่มันเป็นธรรมดาของคนที่แบบ เอ่อเติบโตหรือคิดกันมาคนละอย่างแบบเนี้ยโยเติบโตมาด้วยการให้อ่ะ
ครับ
เราได้รับอ่าเราได้รับ
อืมอืม
แต่จอนอาจจะแบบ ต้องดีดดิ้นตัวเองเยอะหน่อยเนาะ
เอ่อ ลำบากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เออ ประมาณเนี้ย
ด้วยพื้นฐานครอบครัวก็ไม่ได้กลางๆ
อืม
ค่อนไปทาง ล่างนิดนึง
ก็ลำบากนิดหนึ่ง
อืม
กลางค่อนล่างจริงๆก็มีอยากเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่งก็คือเป็น
ใช่
concept หนึ่งที่หลวงพ่ออลงกตทำผมน่าจะเคยเล่าไปแล้วว่าสมัยแรกๆหลวงพ่ออลงกตให้ให้ทำโรงทาน
อืมครับ
ค่ะ
ผมก็ให้ให้ผมไปทำตับกลางสี่แยกอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเราก็จัดเป็นเซตเนี่ยนะครับอย่างดีเลยแล้วก็มีน้ำมีผ้าเย็นมีอะไรอย่างงี้ด้วยโอ้โหแบบอิ่มแล้วแบบสบายอ่ะ
อืม
บอกให้ไปแจกรถติดๆอ่ะเข้าใจได้
อืม อ่า
ไปแจกรถเมล์อ่ะโอเคเขาลำบากยืนโหนนะ
อืม
ท่านบอกให้แจกทุกคน
อืม
รถบงรถเบนซ์ไปเคาะแจกเขาอะ
อ้อๆ
<chuckles>
นึกนึกออกไหมฮะ
เออ
อ้อ
เออ
แล้วเราก็มีคำถามว่าณตอนนั้นนะ อะไรวะ คือไปแจกทำไมอ่ะคือเราเห็นว่าเฮ้ยเขานั่งรถเบนซ์มาเขาแบบเขามีตังค์อยู่แล้วเขาก็อยู่ในรถแบบนั่งแอร์เย็นสบายแล้วบางคนน่ะมีคนขับรถให้ด้วย
<laughs> เออ เออ อืม
อืม
อา
อืม
อ๋อ
แล้วอีบ้านี่ไปเคาะเขาไม่ด่าก็บุญละ
เออ
อา
มันไปแจกเขาอย่างเงี้ยทุกคนเราก็มีอาสากันเป็นสิบสิบคนก็ไปแจกไปแจกมันเกิดความหงุดหงิดใจทุกทุกครั้งที่ไปทำทุกตอนจะทำทุกๆวันศุกร์ตอนเย็นแถวรามคำแหงทำแล้วก็แบบ
อืม อืม อืม
ทำไมเราต้องไปให้กับคนที่เขามีเยอะอยู่แล้ว
เราคิดว่าเขาไม่อยากได้ด้วยซ้ำด้วยใช่ไหมฮะ
อืม
ใช่แล้วแบบพูดทีไรหลวงพ่อก็บอกก็ทำไป
อืม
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 ทำไปเดี๋ยวก็รู้
อืม
แล้วก็ทำทนทำไปเรื่อยๆ
อืม
จนวันนึงมันเห็นจริงๆว่ามันมีปรากฏการณ์บางอย่างเกิดขึ้น มันมีคนคนหนึ่งที่แบบเขามีตังค์อะ
อืม
แต่งตัวดีเลย ยกของให้เด็กยกของมาเนี่ยแล้วก็เอามาให้ที่หน้าโรงทานเรา
อืม
เป็นตั้งเลยนะเพียบเป็นลังผมจำไม่ได้แล้วอะไรไม่รู้เราก็แบบ
อืม
อ๋อเออพี่เขามาทำบุญก็เอออะไรอย่างเงี้ย
อืม
พี่เขาบอกว่า วันหนึ่งเนี่ยเขานั่งรถผ่าน แล้วมันมีคนเอาของไปให้เขาซึ่งของถามว่าเขากินไหมเขาก็ไม่กินหรอก
อืม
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 มีตังค์อะนะ
อืม
บอกเขาเขามีคนขับรถให้อยู่แล้วเขาก็ มีคนเอามาให้เขาก็เกิดคำถามในใจว่าเอามาให้ทำไมวะ
อืม
แต่วันหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเขาเป็นผู้รับอ่ะ
อืม
ครับ
มันเลยไปกระตุ้นอะไรบางอย่างในหัวใจเขารู้สึกว่าเออฉันเป็นผู้รับฉันต้องเป็นผู้ให้บ้าง
อืม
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 เขาก็เลยกลับมาให้เฉยเลยอ่ะ
อ่า
แล้วเราก็แบบเออประหลาดใจ
อืม
อ่า
เออแล้วพอไปเล่าให้หลวงพ่อฟังบอกอืมเข้าใจแล้วใช่ไหม
อ๋อ
<laughs>
เออเราก็เข้าใจตั้งแต่นั้นมา
สาธุ
ครับ
ไม่หงุดหงิดเลย
เปิดใจเลยคราวนี้
อืม
เออก็ดีมันอาจจะเป็นแบบหนึ่งที่แบบเราเคยเป็นผู้รับเนาะแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเป็นผู้ให้บ้างอะไรอย่างนี้
ค่ะ ใช่ใช่
ก็สนุกดี
อืม
อืม
จริงๆผมเชื่อว่ามัน
เข้าใจไหม
moment ที่การที่เราได้เป็นผู้ให้อะบางทีมันมีความสุขมากกว่าตอนที่เราได้เป็นผู้รับอีกนะ
อืม
ใช่ไหมฮะ
อืม
บางทีมันไม่คาดหวังด้วยนะ
ใช่ใช่
ในการให้ตรงนั้น
อืม
อาจจะรู้สึกว่าการการที่เราให้อืมโยบอกโยไม่คาดหวังคืออันดับแรกโยจะตั้งจิตเอาไว้ก่อนว่าเราให้เพราะว่าเรากำจัดความตระหนี่ตัวเองละอ่าแล้วผลของการที่ให้ไปอาจจะเอื้อเฟื้อให้คนที่ได้รับเขามีความสุขอันนั้นก็ก็เป็นเรื่องที่ดีตามมา
อันนั้นเป็นเรื่องของเขาเนาะ
ใช่ดีตามมา
อืม
แบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ พี่โยแบบวางใจไว้ดีดี
โอ้ แต่กว่าจะทำได้ก็ ก็ลำบากอยู่นะครับ
ได้
เพราะว่ามันด้วยความที่พฤติกรรมเราไม่ได้เป็นแบบนี้มาตั้งแต่ตอนต้น
อืม
แต่เพราะความลำบากเราก็เลยมองเห็นอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย เราควรทำ
อืม
อืม
แล้วก็ไอ้สิ่งนั้นมันก็ทำให้เรา
อืม
เฮ้ย มันยังมีชีวิตอยู่รอดได้ โดยที่เราก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากมาย แล้วเราก็ยังมีชีวิตอยู่ได้ แล้วเราก็มีความสุขกับการดำเนินชีวิตของเราในแต่ละวันด้วย
จริงๆเงินเราน้อยนะ ทรัพย์สินทรัพย์สมบัติเราก็แทบไม่มี
ไม่มีเลยครับ
แต่ว่า เราไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยเรื่องพวกนี้ตลอดเวลา
อืม
ใช่
เราเรารู้สึกว่าเราขับเคลื่อนชีวิตให้เดินต่อไปได้ด้วย ด้วยสภาพแห่งจิตใจในแต่ละวันที่มันต้องดีอะค่ะ
อืม
อืมที่มันต้องดี
คิดถึงคำพูดคำหนึ่งขึ้นมา
เอาเลยครับ
ตะเกียงหนึ่งดวงจุดตะเกียงได้หลายดวงมันไม่ทำให้แสงริบหรี่ลงเลยแต่กลับทำให้ส่องสว่างมากขึ้นความสุขกระจายได้โดยการแบ่งปัน
เอาใช่
อืม